สวัสดีค่ะ แอนอนัญญพรนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดขอนแก่นสหชัยค่ะ วันนี้แอนมีกิจกรรมพิเศษนะคะ ที่จะมาเชิญชวนลูกค้าที่สนใจทดลองขับรถฟอร์ดของเราทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเอเวอเรสต์หรือว่ารถแรนเจอร์ของเราทุกรุ่นนะคะ สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะ ทดลองขับนะคะ รุ่นรับทอง หนึ่ง บาทนะคะจำนวน สี่สิบ รางวัลนะคะ และแอนมีโปรโมชั่นแรงดุดันไม่เกรงใจใครค่ะ เป็นดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือน หรือว่าลูกค้าสามารถเลือกรับชุดแต่ง หรือว่าโปรฟรีดาวน์นะคะ ทางโชว์รูมเราก็จัดให้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ กิจกรรมทดลองขับนี้รุ่นรับทอง หนึ่ง บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากทดลองขับรถฟอร์ดทุกรุ่น สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมที่โชว์รูมได้นะคะ ที่ฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามิตรภาพติดกับประตูน้ำหรือว่าเข้ามาติดต่อที่แอนได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ